ดวงเศรษฐีมหาโชค เปิดอินทร์พรหมยมโลก ให้นำโชคนำวาสนามาส่งให้สายบุญสายศรัทธาที่กำลังร่วมทำพิธีกับเฮาอยู่ขณะนี้ ให้เพิ่นมีแต่เงินไหลนองทองไหลหลั่งเต็มบ้านเต็มช่อง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทอง สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนามด้วยเทอญ สาธุ อิติสัพพะลาภภูลมานะชาลีติ อิติสัพพะโภชนาภูลมานะชาลีติ ข้าวของภูลมานะชาลีติ เงินทองภูลมานะชาลีติ พุทธังบังเกิด เปิดทาง เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดสายสิญจน์ เปิดมหาสมุทร เปิดอินทร์พรหมยมยักษ์มารเทวดาว่านยา เปิดอักขระมนตังยันตังสันตังวิสุงคะเล เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะพุทธังพหูชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตาชมพูทีเปมนุสสานัง อิตถิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ สาธุเด้อ ขอพ่อปู่พญาเต่างอยรวมด้วยองค์พระพรหมเด้อ ให้ซอยเปิดประตูธุรกิจการค้าการขายของสายบุญสายศรัทธา ที่ร่วมพิธีกับเฮาอยู่ขณะนี้ เพิ่นมีธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ก็ขอให้ธุรกิจของเพิ่นเจริญรุ่งเรือง มีคนหลั่งไหลแห่แหนเข้ามาติดต่อให้เพิ่นไปก่อสร้างให้ จนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนามด้วยเทอญ สาธุ พุทธัสสาหังนิยยาเทมิ สรีรังชีวิตังวิทัง นะโมมิตามนุสสาจะ อิติปารมิตาติงสายติสัพพัญญะมาคตา อิติโพธิมุนุปัตโต อิติปิโสจตมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดูยะหันตวาทามัวเมาพุทธาเอานะโมพุทธายะ สาธุเด้อ ขอพ่อปู่พญาเต่างอยรวมด้วยองค์พระพรหมเด้อ ให้ซอยเปิดหน้าที่การงานให้สายบุญสายศรัทธาที่ร่วมพิธีกับเฮาอยู่ขณะนี้ เพิ่นมีการมีงานอยู่แล้วเนาะ เพิ่นทำงานบริษัท ก็ขอให้พ่อปู่พญาเต่างอยรวมด้วยองค์พระพรหมเด้อ ให้ไปดลจิตดลใจ ผู้จัดการบริษัทหรือเจ้าของบริษัทเนาะ ให้เพิ่นเมตตาเอ็นดูสงสาร เพิ่มเงินเดือนขึ้นให้หลายๆ ทุกปีทุกปี เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนพุ้นละไปถึงขั้นสูงสุด ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ให้ขยับขยายสูงขึ้นสูงขึ้น หน้าที่การงานขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เงินเดือนก็ขึ้นไปจนพ้นเพดานสูงสุด สมความมุ่งมาดปรารถนา ถ้ามีเงินโบนัสก็ให้เพิ่นให้โบนัสได้หลายๆ แต่ละปีโบนัสก้อนใหญ่มา สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนามด้วยเทอญ สาธุ เอาแต่ง